สวัสดีครับ ผมโด IsMyLife นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องทิศในเกมนี้หน่อย เป็นเรื่องพื้นฐานพื้นฐานนะครับ ที่ทุกคนควรจะรู้ไว้ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็น Nest Black Dragon หรือว่า Nest ธรรมดาอย่างเช่น Volcano Nest พวกนี้เนี่ย เราจะมีเรื่องทิศเข้ามาเกี่ยวข้องในการลงตลอดเลย อย่างบางคนไม่รู้ว่า เอ้ย นายไปอยู่หนึ่งนาฬิกาสิ เอ้ย นายไปอยู่หกนาฬิกาสิ อะไรคือหนึ่งนาฬิกา อะไรคือหกนาฬิกา เดี๋ยวนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ต้องขอโทษเรื่องเสียงด้วย แล้วก็อาจจะมีเสียงติดๆขัดๆหน่อย เพราะผมเพิ่ง เพิ่งได้เสียงกลับมา เพราะว่าไม่สบาย อาจจะเสียงยังกลับมาไม่เต็มร้อยนะ อาจจะต้อง อาจจะเสียงเบาไปหน่อย ต้องขออภัยด้วยจริงๆ ก็อย่างแรกเราต้องเข้าใจนาฬิกาก่อน ถ้า ถ้าจะให้ดีเนี่ย ควรจะมี นาฬิกาตั้งไว้ข้างๆนะครับ หรือว่าจะเป็นนาฬิกาข้อมือก็ได้ ให้เรา ดูทิศจากนาฬิกาข้อมือหรือนาฬิกาตั้งโต๊ะนะครับ เพื่อ เพื่อที่จะง่ายต่อการเข้าใจ เดี๋ยวผมจะ อธิบายให้เห็นภาพก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไงไอ้ นาฬิกาเนี่ย นาฬิกาหรือทิศในเกมนี้เนี่ย ผมให้ดูในนี้นะครับ นี่เลยในแมปนะครับ เห็นกลมๆข้างหน้าผมไหมครับ กลมๆข้างหน้าผมเนี่ย ผมจะยกตัวอย่าง วิธีการดูนาฬิกาทิศง่ายๆในเกมนี้ ให้ดู minimap ข้างล่างนี้ครับ ตัว N คือ สิบสองนาฬิกา ดูนาฬิกาตั้งโต๊ะหรือดูนาฬิกาข้อมือนะครับ สิบสองนาฬิกาคือบนสุด ก็คืออยู่ข้างบนสุด ก็คือ N สิบสองนาฬิกา ฉะนั้นแล้วตรงข้ามกับ N เนี่ย ก็คือหกนาฬิกา N คือ สิบสอง ข้างล่าง ตรงข้าม N คือหก ทางขวาเนี่ยคือสาม ส่วนทางซ้ายคือเก้า นี่คือทิศหลักๆสี่ทิศ เหนือใต้ออกตก แต่ถ้าเราจำง่ายๆคือ สิบสอง แล้วมาสาม แล้วมาหก แล้วก็มาเก้า แน่นอนว่านาฬิกาเนี่ย มันมีทั้งหมด สิบสอง ตัว ก็ไล่ตั้งแต่ สิบสอง ไล่ ไล่ตามลูก ไล่ตามลูกศรผมมาเลยครับ สิบสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสอง มันจะไล่วนเป็นวงกลมแบบนี้ เอ๊ะ แล้ว เวลา เวลาเราจะดูอะว่า ในด่านนั้นน่ะ ทิศมันนาฬิกามันจะงง อย่างหลายๆคนเนี่ยเข้าใจแล้ว แต่บางคนก็มีผิดพลาดได้ เพราะว่าเรามัวแต่ตีมอนอยู่ เวลาบอสหมดไปหนึ่งหลอดแล้วเนี่ย ให้เราประจำตำแหน่งนาฬิกานู้นนาฬิกานี้เนี่ย เราจะงงกันมาก ก็คือเราต้องทำความเคยชินกับมันครับ เพราะว่าเราสามารถซูมเข้าซูมออกในหน้าต่างนี้ได้ให้เราชิน หรือให้เราจำไว้ว่า เออ เราอยู่ทิศหนึ่งนาฬิกานะ อย่าง อย่างดันนี้เนี่ย ผมจะยกตัวอย่าง Memo สี่มา เพราะว่า Memo สี่เนี่ยจะง่ายต่อการมอง เห็นไหมครับว่าไอ้เสา ไอ้ลูกตาข้างหน้าผมเนี่ย เอาเดินเข้าดันมาแล้ว ไอ้ลูกตาที่ผมยืนอยู่เนี่ย คือตัวตรงหกนาฬิกา เนี่ยนะครับ ตรงหกนาฬิกา เลื่อนไปเป็นสามนาฬิกา สิบสองนาฬิกา แล้วก็เก้านาฬิกา นี่คือสี่ทิศหลัก สี่ทิศหลักที่ผมพูดถึง ก็เดี๋ยวผมจะเดินเดินให้ดูนะครับ ก็ปล่อยให้บอสมันตบผมไปไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะไล่ไล่นาฬิกาให้ดู ในด่านนี้เนี่ยมันจะง่ายต่อการดูเพราะว่าใน minimap เนี่ยเห็นไหมครับว่ามันจะมีจุดสีแดงๆอยู่ จุดสีแดงจะช่วยผมในการพูดเรื่องนาฬิกามากขึ้น นี่คือสิบสองนาฬิกาคือเสาตรงนี้นะครับ หนึ่งนาฬิกาคือเถิบขยับเข้ามาประมาณนี้ ดูในแผนที่นะครับ หนึ่งนาฬิกา สองนาฬิกา บางคนเนี่ยสับสนมากๆ กลัวว่าจะหลงทิศ กลัวว่าจะหลง คือเราต้องทำความเคยชินกับมันนะครับ ต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆ ผมก็ไม่สามารถจะให้ทุกคนเนี่ยเป๊ะๆได้ เพราะขนาดตัวผมเองเนี่ย ถ้าเกิดว่าเผลอหรือว่ามัวแต่ตีบอสเนี่ย บางทีก็หลงทิศ หลงทิศเป็นเหมือนกัน อยู่ที่ความเคยชินแล้วก็ความชำนาญในการฝึกฝนนะครับ แล้วก็สติของเราอยู่ที่สติเป็นหลักเลย เรื่องนาฬิกาเนี่ย วิธีของผมที่แบบว่าจะให้จำง่ายๆ ผมจะมีนาฬิกาตั้งโต๊ะอยู่วางไว้ หรือไม่ก็ถ้าเกิดว่าฉุกเฉินอะไรเนี่ย หรือว่าใครไม่มีนาฬิกาตั้งโต๊ะเนี่ย ถอดนาฬิกาข้อมือออกแล้วมาวางไว้ก็ได้ จะจำได้ง่าย หรือถ้าใครแค่มองนี้ก็ชินแล้ว เออ ตัว N สิบสอง ตรงข้าม N เป็นหก ทางขวานี่เป็นสามนาฬิกา ทางซ้ายเป็นเก้านาฬิกา แค่นี้ก็ ก็จำได้แล้วครับ ก็เรื่องนาฬิกาก็มีเท่านี้แหละ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูแต่ต้นจนจบ วันนี้ถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือผมสอนอะไรพลาดไปนี่ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ ก็ถ้าเกิดมีใครสงสัยอะไร หรืออยากจะถามอะไรนอกเหนือจากที่ผมสอนในวันนี้ก็สามารถคอมเมนต์ใน YouTube หรือถามถามในแฟนเพจตามปกตินะครับ ผมก็จะว่างๆจากการทำงานเนี่ยผมก็จะแวะไปตอบโพสต์บ้าง ตอบข้อความบ้าง ตอบใน YouTube บ้าง ตามเวลาที่ผมว่างนะครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ติดตามตั้งต้นจนจบ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับ ทำไมกดวาร์ปไม่ได้ เอ็น พี ซี หายไปไหนแล้วเนี่ย วาร์ปไม่ได้ เกิดอะไรขึ้น พิมพ์ก็พิมพ์ไม่ได้ เออ อีกแล้วเหรอ